แต่ผมถามนิดเดียว น้องเรียกร้องกับรัฐบาลที่ทำให้กปปสเสียชีวิตไหม น้องเรียกร้องกับรัฐบาลที่ทำให้พันธมิตรเสียชีวิตไหม
แล้ว
เพราะคน
ถ้าหนูจะเลือกเรียกร้องแล้วคนอื่นก็มาเรียกร้องสิคะคนที่ทำให้มาเสียชีวิตก็เรียกร้องสิ
ก็ไม่เป็นไร อ่ะผมก็ถามเท่านั้นเองไม่เรียกร้องผมก็ไม่ว่าอะไรผมเพียงแต่ บอกว่าของผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ขึ้นศาลที่ปปชตรวจสอบมีข้อยุติกรณีอื่นเป็นคำถามเยอะแยะคนคนที่ตายเพียงแต่ว่าเขามีความเชื่อทางการเมืองไม่เหมือนน้องเนี่ยเขาไม่มีความหมายใช่ไหม
มีความหมายทุกชีวิตมีความหมาย
อ่า อ่าถูก
อ่ะ
ค่ะ
ต้องครับถ้าอย่างนั้นก็ควรจะไปเรียกร้องบ้าง
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเราได้ไง
อ๋อไม่ต้องมาบอกให้หนูไปเรียกร้องบ้างเพราะหนูก็เรียกร้องในสิ่งที่หนูเชื่อแล้วหนูหนูจะทำ
ก็ก็ถูกไงครับ
คือถ้าอยากให้เรียกร้องเรื่องนั้นคุณเรียกร้องเลยคุณเรียกร้องเลยคุณให้คนที่ไปเป่านกหวีดกับคุณเรียกร้องเลยสุโธสุเทพเรียกร้องเลย
ไม่ ผมไม่ได้ไป ผม ผมกับกปปสก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อ่าโอเคครับโอเคโอเคทีนี้เดี๋ยวเรา
ไม่ได้ไปกปปส
นัดกันอีกรอบก็ได้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา